น่าโอเคนะต้องขอต้องก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ โอเค วันนี้ผมจะมาทำการรีวิวนะฮะ Texture Pack อ่า Texture Pack City กับอ่า Texture Pack พลาสติกใน Minecraft เนาะ สำหรับคนที่คิดอยากจะซื้อแต่อันนี้ผม โหลดของพี่ด็อกเตอร์ดอยมานะฮะ โอเค เอ้ย ไม่ใช่สิ เอาออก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  ผมจะทำการรีวิวสองอันเลยนะครับ นับนาโอเค โอเค จะเห็นว่าเป็นแบบนี้เดี๋ยวก่อน โอเค ตอนแรกที่ผมโหลดมาจะเป็นประมาณนี้ แล้วผมก็จะใส่ ผมจะรีวิวอันไหนก่อนดีวะ เอา City ก่อนแล้วกัน ผมว่า City ผมชอบมากกว่าพลาสติกนะฮะ โอเค เราก็เข้า อันนี้ผมเพิ่งสร้างก่อนที่จะอัดคลิปนะ โอเค รอแป๊บหนึ่งเนี้ย โอ้โอ้ยตื่นตื่นตื่น โอเค นี่ฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะ ก็มาดูพวกสัตว์ โอ้ น้องแกะทำไมน่ารักจังเนี่ยนายเนี่ย โอเค ก็คุณก็จะเห็นได้ว่า อ่า พวกผมอาจจะรีวิวไม่ละเอียดเท่าไหร่เดี๋ยวก่อน เอาพวกนี้มาวางให้ดูเลยละกันนะฮะ โอเค ปึ๊บ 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 โอเค Emerald Redstone Lapis Diamond ทอง กู Iron Coal นี่ฮะ จะเห็นได้ว่ามันจะเป็นแบบเหนลายนะฮะ แล้วก็จะมีพวกไม้อะไรที่เปลี่ยนไปอย่างเช่น อ่า ไม้ birch ไม้ birch ก็จะเป็นสีนี้เลย ซึ่งผมเกลียดสิ่งนี้มากนะฮะ ผมไม่ค่อยชอบ สีนี้เท่าไหร่เลยนะ ชอบไม้ birch ที่เป็นสีขาวมากกว่าเนาะ โอเค ก็มาดูอย่างอื่นกันต่อฮะ อย่างเช่นไฟแช็กนี่ก็จะเป็นแบบ ของฝรั่งอะ เออ เออ แล้วอันนี้ผมภูมิใจนำเสนอมากฮะ เดี๋ยวก่อน อันนี้ก็เอาไว้ที่หลัง โอเค ผมชอบธนูอันนี้มากเลยนะฮะ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอเค เอาธนูมาก่อนนะ แล้วผมจะยิงลูกหาเลยดีวะ โอเค ยิงลูกนี้ละกัน เนี่ย เวลาเรายิงอะ ปึ๊บ นี่มันจะมีการธนูแบบโกงแบบนี้ด้วยนะฮะ ดูอะ มันจะยิงแรงและเร็วแรงทะลุนรกหรือเปล่า มันก็ผมว่ามันก็เท่าเดิมนะ เนี่ย เอาติดอะไรวะ น้องวัว อ้าว ติดลาพิษเฉยเลย โอเค ก็ต้องขอจบการรีวิว Texture Pack อ่า City เพียงเท่านี้นะฮะ โอเค ก็มาต่อกันเลยนะฮะ สำหรับ Texture Pack พลาสติกนะฮะ โอเค อันนี้ก็สวยนะ พลาสติก มันก็สวยกว่าธรรมดาแล้วกันนะ โอเค เห็นไหม เนี่ยอ๋ออย่างเฟี้ยวนะ เนี่ยแบบฐานก็อันนี้ฐานเหรอวะ เออใช่แล้วโอเคอยู่ เนี่ยอย่างเฟี้ยวอะนะ นี่ทางนู้นก็เหมือนในโรงเรียนเลย ไหนลองยิงหัวน้องไก่ดูดิโดนปะเนี่ย เนาะพื้นก็อย่างเฟี้ยวเลย แต่ไม้เบิร์ดเนี่ย เนี่ยลองวางดูนี่ก็เป็นเหมือนเดิมนะ แต่มันจะมีพวก ลายลักษณ์อักษรแล้วก็พวกตะปูอะไรแบบนี้นะ ปึ๊บ ปึ๊บโอเค น่ามาดูอีกอย่างหนึ่งนะคือ ที เอ็น ที เอ้ยไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ ที เอ็น ที ฮะ เนี่ย ที เอ็น ที แล้วพวกอะไรพวกนี้ก็จะเปลี่ยนไปเลยนะฮะ ต้องเสกพวกสลาม creeper โอเค creeper อยู่นี่นะฮะ นี่ creeper ก็จะเท่นะฮะ คือมันก็จะแบบยังไงอะมันไม่แบบ มันก็จะสบายสบายน่ะนะ ก็แบบ เวลาสมมุติเราวางบล็อกมันก็จะมีขอบนะฮะ ลองวางอยู่บล็อกนึงมันก็จะมีขอบเนี่ยมันจะมีขอบเส้นกั้นห้องนะฮะ อ่าพูดเป็นวิชาดนตรีเลยกูนะ นะครับ โอเคมีอะไรที่เปลี่ยนไปอีกไหม เนี่ย อันนี้ก็ อืมมันก็ดีเนาะ คือสิ่งที่ผมไม่ชอบอะคือดาบดาบมันเหมือนเดิมอะ ผมไม่ชอบดาบของ minecraft แบบจริงๆอะมันไม่แบบ อืม นะ ชอบของซิตี้มากกว่าว่าดาบมันจะเล็กลงนะฮะ โอเค ปึ๊บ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 โอเคผมก็ รีวิวคร่าวๆไปแล้วนะครับ อืม เนี่ยก็เมื่ออะไรแบบนี้ก็เปลี่ยนไปเฮ้ยอะไรอะ What the เฮ้ย คืออะไรช่างมันนะฮะ เนาะก็ texture pack นี้ก็ เล่นก็สบายตาดีนะฮะโอเคไม่ตาตาไม่บอดนะ โอเค คงจะไม่มีอะไรใหม่แล้วมั้งผมว่านะ จะไม่มีละ โน้ตบ็อกโอ้ย มาดูส่วนของกล่องคราฟนี่ ก็ก็ธรรมดานะฮะ เนาะ ถ้ามีเสียงลมเขาก็ต้องขออภัยนะ อะไรเนี่ย บุ๊กอ๋อ นี่เหมือนคัมภีร์เลยอะไรเนี่ยโค ชาโคเฮ้ยฐานเป็นแบบนี้เฮ้ยอะไร โอ้ แอปเปิล แอปเปิลเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะ โอเค เรามาดูในส่วนของเตียง เตียงก็จะเป็นสีน้ำเงินนะ ปุ๊บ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  เฮ้ย นอ ปุ๊บ นอ อย่างเฟี้ยว ตรงนี้วางบล็อกได้ปะนอ อย่างเฟี้ยวเลยนะฮะ ปึ๊บปึ๊บ นี่อย่างเฟี้ยวนะ อย่างเฟี้ยวเลย อืม ไอจะ เดี๋ยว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  <laughs> โอเค คือที่ผมจะ อะ เอ่อ ที่ผมมารีวิวเนี่ย ให้แบบคนที่เล่นภาคใหม่แล้วจะซื้อพวก texture pack อะไรแบบเนี้ยนะ ผมจะให้มาดูก่อนว่าเออมันสวยยังไงนะฮะ หรือใครที่อยากได้ทุกอย่างก็ไปดูของพี่ด็อกเตอร์ดอยนะฮะ ผมยกย่อง ผมยกย่องพี่เขาเลยนะฮะ โหดจริงๆนะ โอเค วันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เออ มีแจ้งอีกอย่างหนึ่งอะคือ ไอ้มาน้อยกอยใจน่ะ ผมมีข่าวร้ายจะบอกคือมัน เนี่ย ผมไปล้างข้อมูล ไอ้ล้าง ล้าง ล้างข้อมูลทุกแอปในโทรศัพท์อะ คือมันก็ บูม รูปภาพอะไรหายหมดเลยนะฮะ ไอ้นี่ก็หาย โลกนั่นก็หายนะฮะ โคตรเสียใจ โอเค ยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปหรือเป็นกำลังใจในการทำ channel ต่อไปนะ โอเค วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ